ลุย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอัดวิดีโอไว้ก่อน ตามรอย
เอ๊ะรอยเท้านั้นต้องเป็นเธอแน่เลย
ต้องเป็นหล่อนแน่ๆ
พอมาคิดดูอีกทีเราบอกเธอหรือยังว่าเรารู้ตำแหน่งของ Devijho แล้ว
My plan to catalog every last edible and potable in New World is nearly complete.
แผนของฉันในการจัดรายการอาหาร ที่กินได้และดื่มได้ใน New World ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
เดี๋ยวพี่อัดอัดวิดีโอแป๊บนะ
Grandpa, Father, I wish you were here to see this.
ปู่พ่อฉันอยากให้คุณมาเห็นจริงๆ
ตอนนี้พี่อัดวิดีโออยู่นะ
เอ้ยฉันว่าเราลืมบอกผู้ช่วยสุดที่รักของเราเกี่ยวกับสถานการณ์ Devijho อะไรนะเราต้องบอกเธอสิว่าบริเวณนี้ห้ามเข้า
What in the...
โอ้ที่รักของฉันร่องรอย Devijho ดันอยู่ใกล้ๆเนี่ย
Oh, wow.
โอ้ ว้าวนี่คือเห็ด
Now this is a mushroom. Hunting for food always puts my heart at ease.
การ ตามล่าหาอาหารทำให้หัวใจฉันผ่อนคลาย
If you're not sure it's right, take a bite.
ถ้าไม่แน่ใจก็ลองกัดดูหน่อย
อ้าว
Nice! What a haul!
เยี่ยมเลยอะไรจะขนาดนั้นน่ะ
Ah. Hey, partner!
เฮ้เพื่อนทางนี้
Ah! Oh, oh. Huh? Help!
ช่วยด้วยมันจะกินฉันแล้ว ข้อมูล Brood Wyvern Devijho เนื่องจากระบบการเผาผลาญที่ดีขึ้น Devijho จำเป็นต้องออกล่าเหยื่ออย่างต่อเนื่อง มันมีความดุร้ายอย่างมากและเป็นที่รู้กันว่าสามารถจับมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ด้วยปากของมัน และเหวี่ยงพวกมันไปรอบๆ ข้อมูลที่มีประโยชน์ เมื่อมันโกรธกล้ามเนื้อของ Devijho จะบวมขึ้นและเปล่งแสงสีแดงดุจนรก มันจะเริ่มพ่นการโจมตีธาตุมังกรออกมา ดังนั้นรักษาระยะห่างของคุณเอาไว้ Devijho จะยังทำการโจมตีแม้ว่ามันจะบาดเจ็บ แต่อย่ายอมแพ้ให้สู้ต่อไปแล้วคุณจะเหนือกว่า จุดอ่อนอยู่ที่หัวและที่ท้อง แพ้ธาตุมังกรและไฟฟ้า Tutorial อาวุธหอก อาวุธหอกสามารถกาดได้ดีกว่าอาวุธชนิดอื่นๆ นอกจากการโจมตีที่ไกลแล้ว การโจมตีแบบแทง สามารถทำได้โดยไม่ได้รับความเสียหายจากมอนสเตอร์ หากมอนสเตอร์โจมตีไม่หนัก หัวข้อ Power Guard Power Guard จะลดการสะท้อนอย่างมากหากเรากำลังการ์ด นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณโจมตีสวนกลับได้รวดเร็วขึ้น ซึ่งคุณสามารถเชื่อมโยงการโจมตีไปในทิศใดก็ได้ หัวข้อ Dash Stepping และ Guard Dash การผสมผสานท่า Dash Step และ Guard Dash คุณจะสามารถเข้าใกล้มอนสเตอร์ได้มากพอที่จะรักษาการบุกของคุณเอาไว้ หัวข้อ Dash Attack ในระหว่างที่คุณใช้ท่า Dash Attack คุณยังสามารถทำอะไรอย่างอื่นได้เช่น กระโดดไปข้างๆ เปลี่ยนทิศ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา กระโดดและการ์ด หัวข้อท่า Counter Thrust ระหว่างที่ใช้ท่า Counter Thrust ให้กด อาร์ ที ค้างไว้เพื่อยกโล่ขึ้น หากคุณบล็อกการโจมตีของมอนสเตอร์ด้วยท่านี้ คุณจะโจมตีสวนโดยอัตโนมัติ การกดและปล่อย อาร์ ที อย่างรวดเร็ว จะเป็นการใช้ท่า Cancel Thrust หัวข้อ Power Guard กด อาร์ ที และ เอ พร้อมกันขณะที่อยู่ในท่า Counter Thrust หรือระหว่างที่คุณกำลังการ์ดการโจมตีของมอนสเตอร์เพื่อเข้าสู่ท่า Power Guard Stamina ของคุณจะลดลงตราบเท่าที่คุณยังยกโล่ขึ้นอยู่ แต่ช่วงเวลาที่คุณ stun ในขณะที่คุณการ์ดการโจมตีของ monster จะลดลงเป็นอย่างมาก เมื่อ stamina ของคุณหมดลงคุณก็จะแทงสวนกลับ หัวข้อ Guard Shot กด แอล ที ค้างไว้เพื่อเข้าสู่การการ์ดแบบพิเศษ ระหว่างอยู่ในท่า Guard Shot ความสามารถในการการ์ดจะเพิ่มขึ้น การกด อาร์ ที เป็นการปล่อย Slinger Burst แบบปลอดภัย หัวข้อ Counter Claw ระหว่างอยู่ในท่า Guard Shot ให้กด B เพื่อเข้าสู่ท่า Counter Claw ระหว่างอยู่ในท่า Counter Claw stamina คุณจะลดลงเรื่อยๆ แต่คุณจะปีนขึ้นไปบนตัว monster โดยอัตโนมัติโดยใช้ Clutch Claw ถ้าคุณถูกโจมตี มีช่วงเวลาหนึ่งระหว่าง Counter Claw และการปีนขึ้นไปบนตัว monster ซึ่งช่วงเวลานั้นคุณไม่มีทางกระเด็น หัวข้อการเปลี่ยนไปมาระหว่าง Slinger Burst กับปกติ ระหว่างที่คุณอยู่ที่ Guard Shot ให้กดปุ่ม อาร์ เอส เพื่อที่จะเปลี่ยนไปใช้การยิง Slinger แบบปกติ และกดอีกครั้งเพื่อเปลี่ยนกลับมาที่ Guard Shot หัวข้อ Power Guard Boost เอฟเฟกต์ป้องกันจะเปิดใช้งานช่วงเวลาหนึ่ง หากคุณใช้ท่า Power Guard อย่างต่อเนื่อง คอมโบที่มีประโยชน์เรียงจากบนลงล่าง หนึ่ง คอมโบพื้นฐาน สอง เข้าประชิดในขณะที่เราการ์ด สาม คอมโบที่แทงไม่ยั้ง คอมโบที่อยู่ระหว่าง Guard Shot วงเล็บต้องการกระสุน Slinger ลุยเข้าไปวัยรุ่น คุณต้องช่วยเธอก่อนที่แรงเธอจะหมด อ๋อรู้แล้ว คุณต้องทำให้ Devijho มันล้ม
Hey, partner!
คิดว่าฉันเป็นตัวไร้ประโยชน์ใช่ไหม ไม่เอานาเพื่อน คอยดูให้ดี ฉันจะล้ม monster ตัวนี้ ล้ม Devijho ให้ได้แล้วเธอจะปลอดภัย เฮ้ย คนเดียวที่ตบหัวคู่หูของฉันได้คือฉัน ปล่อยมือซะ ไม่ต้องห่วงเพื่อน ฉันโอเค
Hey, partner!
ตอนนี้แหละเพื่อน
This is totally not kosher, Pard!
นี่ไม่ใช่อาหารโคเชอร์นะเพื่อน โคเชอร์เป็นมาตรฐานอาหารยิวที่ถูกหลักศาสนา ผู้นับถือศาสนายิวจะกินได้เฉพาะอาหารโคเชอร์เท่านั้น คล้ายๆกับอาหารฮาลาของศาสนาอิสลามครับ มาเลยตัวใหญ่ เอานี่ไป แล้วก็ไอ้นี่ด้วย
We got this!
ฉันยังติดหนึบอยู่ตรงนี้ อย่างกับว่าฉันมีทางเลือกอย่างนั้นน่ะ
All right!
เฮ้ยเพื่อนระวังนะ คุณต้องหาทางช่วยผู้ช่วยที่เป็นที่รักของเรา ตอนนี้แหละเพื่อน
Thanks! I was really in a pickle,
ขอบคุณ นะ ฉันเหมือนกำลังถูก ดองอยู่เลย
and you kept me from being actually in a pickle!
แล้วคุณก็ช่วยไม่ให้ ฉันถูกดอง ยอดเยี่ยมมากฮันเตอร์ เห็นไหม ฉันไม่เป็นอะไรเลย เดี๋ยวฉันจะให้ของที่ระลึกคุณนะ โอ้ น่ามหัศจรรย์จริงๆ สปีชีส์นี้ยอดเยี่ยมมาก สำเร็จ สำเร็จ ฮันเตอร์ ตาคุณแล้ว
Your elemental and abnormal status attacks are having no effect.
หืม ธาตุของคุณ กับสถานะพิเศษจะไม่ท ริก
I think you've got dragon blood.
ดูเหมือนคุณจะติดธาตุมังกรน่ะ
That's my partner.
ว้าว คุณทำได้จริงๆเหรอเนี่ยเพื่อน คุณนำสมดุลมาสู่ห่วงโซ่อาหาร ขอโทษจากใจจริงๆที่ทำให้คุณต้องรอ คุณทำงานสำเร็จอย่างลุล่วงไปได้ด้วยดี ไปพูดกันที่อื่นเถอะตามเรามา
Hey, partner.
เฮ้เพื่อนคุณออกไปที่นั่นได้ยังไง
Um.
และอืมขอบคุณนะที่ช่วยแล้วก็ขอโทษนะเรื่องนั้นน่ะ นั่นเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมมากฮันเตอร์ ฉันไม่คิดว่าพลเรือเอกจะทำได้ดีเท่านี้ ฉันอยากจะถามคุณว่าคุณไปทำอะไรที่นั่นแฮนเดอร์ เออ มันอาจจะทำให้คุณตกใจนะ ฉันไม่ค่อยพูดถึงมันเท่าไหร่ แต่ฉันชอบอาหารหมายถึงชอบมากๆเลย ที่จริงฉันตัดสินใจจะทำรายการอาหารใน New World ฉันว่างเลยออกไปสำรวจวัตถุดิบ ขอโทษด้วยนะ แต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็น่ากินไปหมด โอ้โห เข้าใจแล้ว คุณมีเป้าหมายนี่เอง แต่ยังไงก็เถอะมันอันตรายนะ คุณไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก จึงชีวิตเพื่อทำตามความฝันก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไร และเราก็เสี่ยงชีวิตเข้ามาใน New World เพื่อทำในสิ่งที่เราอยากจะทำนั่นแหละคือสิ่งที่เราเป็น ก <coughs> ลับไปที่เรื่องเถอะ ฮันเตอร์ คุณกล้าหาญมาก เรามีอะไรจะให้คุณ นี่เป็น special tool เป็นการขอบคุณที่คุณช่วยจัดการ Devijho เรารู้ว่าคุณรู้วิธีใช้ เอาล่ะ ตอนนี้เราต้องกลับไปทำ research ต่อ Handler ที่รัก เรากำลังรอไกด์อาหารของคุณอยู่นะ เดินทางปลอดภัยขอให้สว่างนำทางคุณ ก็จบกันไปแล้วนะครับ น้องหนูของเราออกไปหาอาหารกินในป่า ไปเจอ Devijho ก็ไปช่วย ตอนนี้จะเป็นยังไงต่อไปโปรดติดตาม part หน้าครับ